โอ้มาเจอในห้างจอยแล้วเดินทางมาจากหนองบัวระเว
ครับ
มื้อนี้วันศุกร์ที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดน้อยจอยเนาะ
ครับผม
วันหยุดถึงหลายคนแต่ว่าบรรดาในห้อยเพิ่นก็บ่หยุดแล้วครับหาอยู่หากิน ห้อยจอยมื้อนี้ได้ไหนมาเนี่ยครับน่ะ
ได้มาสามนางครับนี่ได้มาสามนาง
ลาตัวเขานี่เป็นอะไรเป็นง้อสาวดีครับนะ
เขางัวสาวครับ
เขาขึ้นหรือยังครับ
บ่ทันขึ้น
อีหลานเนี่ยวะเด้
ครับ
อ๋อ
งัวบ่ทันอ้วนบ่ทัน
ห้อยจอยเปิดเท่าไหร่ลาลาเขา
เปิดไว้สี่พันห้าครับหมื่นสี่พันห้าร้อย
ไอ้แดงๆนี่เป็นไทยที่ไหนนะ
อันนี้งัวไทยผสมเล่ครับงัว
โอ้ไทยผสมเล่เป็น
ผสมเล่
เป็นสาวแล้วนี่ไหม
สาว
เท่าไหร่ครับห้อยจอย
ว่าไปสามพันครับ
สิบสามหรือสามพันอ๋อสิบสามที่นี่นางหัวรุ่นนางขาวหัวรุ่นเห็นแต่ท่านนี่เด้
สิบสามสิบสาม ขาว ขาวหัวโล้นว่าไปเจ็ดพันห้า
สิบเจ็ด
ครับ
แล้วท่อง
สองหมื่นสองหมื่น
อ๋อสองสองมีเลขสองน้ำหนาเป็นงัวใหญ่งัวเลี้ยง
เลขสองหัวใหญ่หัวเลี้ยงนะ
ที่ได้ไปเบิ้งทั้งหน้าเขา พันที่ตัวแล้วครับพันลูกอ่ะ
นี่นะ ยังเลยนี่ก็หัวสาวทับไว้แล้วนะ
จาก
ที่ออก ยี่สิบสี่กุมภาเนี่ย
อ๋อรับประกันท้องแล้วสดันเนาะ
แมน
ผสมผู้ใดเราบ้านบ้านหรือผสมยี่ห้อ
ผสมนี่มียี่ห้อด้วย
เอาผสมใบ
ผสมใบด้วย
ผสมหลอดเออแล้วเอกสารก็ได้ครับ
เอกสารครบ
ที่ได้ขอรายละเอียดที่ได้ขอเบอร์โทรแล้วเพื่อพี่น้องจะได้ไปเลี้ยง โอ้เราผสมยี่ห้อยังดีที่คลอดเดือนกุมภาพันธ์เตี้ย
ครับ
สองเจ็ดบ่ครับให้จอยสองเจ็ดเดียว
สองเจ็ดห้าครับว่าไว้ยี่สิบเจ็ด
มา เออสองเจ็ดห้าร้อย มาขอเบอร์ได้ครับให้จอย
ศูนย์หกห้าห้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งสี่ศูนย์หอยจ้อยหนึ่งบริเวณครับ
ให้จอยมันมันเลยครับเด้อ
ครับ
มันมัน เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง หลายคนว่าเป็นระดับยามาสั้นนะครับแต่บ่แม่นเด้อครับนะ
เราใจซื้อ
เจ้าของเราว่าลูกแรก
แม่นเพิ่นว่าลูกแรก
ลูกแรก
เขาก็แม่นอยู่ดอกเนี่ยเขา
ห้อยหมายถึงว่าลาตรงนี้เจ้าของเราดูแลบ่ถึงเด้
โอ้ขาดหลายอยู่น้ำเลี้ยงอ่ะ
อืม
อืมงัวโค้งแง่วันนี้เนาะ
หัวโครงสร้างใหญ่เนาะ
แม่น
อีหลานะครับนะ
ครับ
ลูกแรกนะครับนะเพิ่นว่าลูกแรกสูงนี่ตีตีไปร้อยห้าสิบพุ่นแล้วเนาะ
โอ้ยถึงแล้วครับ
นะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าถ้าดูแลดีๆเนื้อหนังเขาท่าก็นี่ราคาก็ดีไปไกลก็นี่อยู่แม่นบ่เนี่ย
แม่นแล้วครับเพราะว่าแม่มันก็จะบ่ไกลหุ่นเรือให้มันเต็มเนาะพี่เนาะ
อืม แต่เบิ่งมาเบิ่งไอ้
เนาะ
ลูกเขาดูครับเป็นไดเขาส่งลูกอ่ะ
ลูกก็
แสดงว่างัวตัวนี้ล้านนี่เหรอตัวนี้คือครับมันบ่
ฮะ
เอาลูก
ก็นั่นสิอยู่
ลูกคือยังสูงเขาท่าอยู่ได้นะครับบ่เนี่ยเนาะ
ตกน้ำเลี้ยงอีหลีแล้วงอนี่เนาะแม่ลูกก็ยังนั่น
อ๋อลูกบักหลาน้อย
อืมตุปู
ลูกบักหลาน้อยได้หูมาหลายเติบอยู่ครับเนี่ยลูกก็ได้
ของได้แม่กระทบ
แล้วว่าเท่าไหร่ก็จะของเราครับ ว่ากันนะ
ให้เกตสิบแปดหาร้อยถึงเหรอ สิบแปดหาร้อยคือสิบแปดซื้อ สิบแปดซื้อ
โอ้สิบแปดซื้อ
เพื่อไปเราอีกหาร้อยเก่า
ได้ได้สองตัวเนาะได้สองตัว
เออ เออ
นมได้เป็นไหนนมอะ นมก็ซี
นม นมก็ซีดีอยู่เนี่ยร้อยลูกก็กินนมอยู่
เอออีหลานนี่ก็แค่เพียงแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนะครับนะ
โอ้สิบ
สีสีก็พอใช้ได้ของเราอยู่
หมื่นแปดก็ยี่ตัวนี้ประมาณหกพันอ๋อ
บักหลานน้อยนะจ๊ะ
แต่มันที่หมื่นสองตัวมันว่าพี่ว่าเขาห้องเนาะ
แมนสองตัวสิบแปดสองตัวสิบแปดก็
เออ ไม่ <laughs> พี่เมียเขาก็ยี่ห้องหมื่นสองตัวไหนเมียมันน่ะ
ถ้าสมมติว่าถ้าเขาเอาไป
ราคาห้องดิ
ฉีดยาบำรุงบำรุงดูแลดีๆอ้วนขึ้นนี่ก็ตี พอได้ลิ้มเนี่ยเนาะ
แม่เราไปเลี้ยงแล้ว
ที่ได้ขอเบอร์เจ้าของเราไว้ด้วยครับนะเพื่อพี่น้องโทรสอบถามแล้วเบิ่งด้วยครับ
ครับ เป็นลูกเราเนี่ยก็เลี้ยงไปฮอดเลี้ยงนาน้องก็ได้ลูกอีกนึงก็โอ้ยเครื่องนึงคุณแล้วเนาะคุณน่ะ
โอ้ ครับ
อีดีเลยนี่
ออยขึ้นมานี่ก็ที่ได้หลายบาทอยู่นะ
ตรงหน้าเราตรงหน้าเราด้วย
น่าละคมอยู่
อืมงามเนาะ
แล้วเราขาดน้ำเลี้ยงแล้วก็เลยเป็นเงาน้อยนึง
สบาย
คือคนนี่แหละเนาะ
โอ้งอคู่นี่ มันหลายบาทจะของเขาอยู่นี่
ครับก่อนหน้านี้บ่ธรรมดาแล้วนี่ก็ได้นะ
จะหลายงัว โอ้เดี๋ยวเราโค้งโค้งเลย มาฉีดยาให้แม่มันอ้วนขึ้น
ลายตัวนี้ก็ฉีดยาบำรุงเนาะ
งัวนั่นมันบ่ได้กินหญ้าครับเขาเจ้า
แล้วก็
ประเภทเฮ็ดแตะเวียก ลามกินลามปลา
เอาลูกนี่ลูกยานมหรือยังครับ
ยังครับยังลูกเพิ่งสี่เดือนห้าเดือนแล้วครับยังเก่ง
แต่เขาแต่มันมันแม่เขาจะอะไรก็เขาออกแม่รอดเนี่ย
ไอ้ที่จริงอ่ะงัว
เออให้ให้แม่ได้ให้แม่ได้ฟื้นตัวเนาะ
ที่จริงงัวนี่งัวดีมากๆเลยตอนเป็นสาวครับงัวงาม
โอ้งงามเลยมั้ย
บ่เป็นซื้อหลายมื้ออยู่เลยครับ
สี่หมื่นห้าครับ
โอ
นั่นว่าเราตัวเดียวได้เนี่ยมันบอก
้
แม่นแต่แต่บ่ทันมีลูก
มาขอเบอร์ไว้แน่อบต
ว่าเตือนอบตนายก
ศูนย์เก้าสามสี่สองแปดสองศูนย์สามศูนย์ครับผม
อบตสุบรรณพี่น้องโทรมาถามแล้วเบิ่งเด้อครับ
ครับ ลงได้ลงบ่ล่ะ
ว่าเราปล่อยหรือยังคันบ่ทัน
ฮะ
ลงบ่
ปล่อยก็ต่อเรา
ลงท่านเลยเหรอครับไปนี่ไปตั้งหลักตายลูกท่านเลยเหรอ
โอ้เราเอสเปเลย เรา
การ
เราดีแล้วนิสัยดีเราซอยงานดีเรา
การลูก
เสียปอกได้บักหลาน้อยทีน่ะ
ครับผม
มาหนึ่งตัวสีสันงามดีมาเท่าไหร่ครับ
ครับ เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดสิบห้าต่อได้เนาะ
ครับตัวเลย
จักเดือนแล้วเนี่ย
โอ้มันบดหลายเดือนแล้วด้วยครับมันเป็นงัวไทยด้วย
เออขอท่าได้เนาะ
ครับอ้วนดี
มาขอเบอร์ไปแน่ครับ
ศูนย์เก้าสามศูนย์แปดสามห้าหกหนึ่งเก้าครับ
มันมาแล้วเสียปอกเด้อ
ครับครับ
เสี่ยบุญได้มาสองสามตัวเสี่ยบุญล่ะ
ครับผม
ใหญ่ตัวนี้ได้น่ะ
หมื่นเจ็ดพันครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันได้ครับนะไอ้ท่องตัวนี้ได้ครับ
ฮะ
ท่องเขาว่างหรือว่าท่อง
ท้องว่างท้องว่าง
จากตัวแล้วครับพันน่ะ
ครับตัวเดียวลูกเล็กเนาะ
โอ้สละลูกเขาตัวไหน
ลูกเขาขายออกแล้วลูกมัน
โอ้เอานางนวลน้อยครับเท่าไหร่
นางหน่วยหมื่นห้าร้อย
แล้วเด็กน้อยได้ครับ
อย่างน้อยเจ็ดพันห้า
ขั้นถามเบอร์นี่ยากยากเนาะ
เออผมก็เลยว่าจำหน่อยว่าบ่ให้ลูกเขียนให้
<laughs> จำบ่ได้ อ่าเดี๋ยวผมที่ขึ้นเบอร์ให้ได้ครับเด้อ
ครับ
เสี่ยบุญมันมาได้ครับเด้อ
ครับผม
พี่น้องได้ไปเลี้ยงค่อยถามระเบิงนะครับรับประกันตำหนิติโคนได้ว่าสามสาว
หัวหน้าแมว
สองสาวน้อยกับหนึ่งสาวใหญ่หนึ่งแม่ใหญ่
แม่มาในขายบาทครับ ลูกผู้ชายไปแล้วคุยอะไรแม่บาทครับ เลี้ยงแม่บาทครับ เลี้ยงแม่จะบาทครับ แต่ว่าถ้าได้จีบปานนั้นนะข้องคือมือมาจะ ข้องแม่ลูกยี่
พ่อสมานบ้านนาอินแต่ง
ครับ
จากโตมันเนี่ยพ่อได้มานะ
เออได้มาหาตัวครับ
เป็นสาวน้อยทั้งหมดติครับ
หาตัว บอสาวน้อยมี
อ่ะพ่อตัวนี้ก่อน
สองสามตัวเออสาวใหญ่สาวใหญ่นี่มีสองตัวครับ
ไอ้หลานนี่สาวนั้นละสาวขนาดกลางละเท่าไหร่นะพ่อหลาโตนะ
สาวใหญ่ครับ โอ้ตัวนี้ผมว่าจะเอาเก้าพันหาครับ
อีหลานนี่เก้าสิบห้า
ครับ
เดียงดีเลยครับนะ
ผู้แดงดีหน้าตาก็ดีอยู่
เออก็ร้อยร้อย
สามสิบขึ้นอยู่
ได้อยู่ดอกครับ อีหลาตัวนี้ได้เห็นจะไทยแล้วราคาทำกันบ่หรือเท่าไหร่
เออตัวนี้ราคามันก็สูงกว่ากันหน่อยหนึ่งครับตัวนี้ว่าอยากได้จากหมื่นพันแบบนี้แหละครับ
ตัวนั้น อืม อ๋ออีหลาตัวนี้ได้ครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันเบียดกัน
มันเบียดครับ
อันนี้ตัวผู้ดีนะครับนะ
เออตัวผู้ครับสองตัว
เท่าไหร่ท่านสองตัวนะครับ
ตัวผู้ร้อยละหกพันเจ็ดร้อยครับ
หกสิบเจ็ด
ตัวไทยเป็นตัวเมียครับ
มันพากันเบียดมาท้ายเบิดวะนี่แม่แย่กันเบิด คือว่าขยับไปละเออ พ่อสมานเอาเบอร์มาเนี่ยครับ ส่วนเบอร์พ่อสมานตามนี้ได้ครับนะ ศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้าสอง ศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้า
ครับ
มันมาได้คุณพ่อเด้อมันมาครับ
ครับผมครับครับ
พี่น้องโทรมาต่อเราเลยครับเด้อ สองตัวนี้ตัวแม่ค่ะหลานน้อยตัวท้ายอีกตัวหนึงตัวแม่
ครับสองตัวนี้ตัวเมียครับ
ตัวท้ายน้อยเท่าไหร่ตัวแม่นะครับ
อ่าพันเจ็ดร้อยครับ
ห้าสิบเจ็ด
ครับ
อันนี้หัวของห้อยเชียนนะครับเนี่ยได้มาเมื่อนี้ถือว่าเป็นหัวใหญ่เนาะได้มาสามตัวเป็นแม่ใหญ่ทั้งหมดอีหลาตัวท้ายเป็นหูนะครับเบิ่งดูห้อยเบิ่งอีหลาตัวใหญ่ดูสมมุติว่าถ้าเราผ่านลูกที่ผ่านจากตัวแล้วน่ะหนังใหญ่นะสองสามสี่
เออกันแล้วก็ให้ลูกไปเล็กน้อย
ประมาณสาม
สามเนาะ
ลูกสามนั่น
ร้อยห้าสิบขึ้นแล้วอีหลานะแต่ว่าตามที่วิเคราะห์ตอนนี้คิดว่าเป็นอะไรก็เนี่ยเป็นมัน
ยันมันวะ
เป็นแม่ลูกแม่ลูกไม่ได้
ลูกกูเป็นยังไงแม่
อืม
แล้วอีดำกับอีไทยกับอีนานเลย
โอ้เพราะตอนนี้เขายังบ่ขึ้นดอกนั้นเราเบิ่งแล้วเนาะ
เจ้าหน้าที่
เบิ้งหูมันเบิ้งหูมัน
ตัวตัวกลางนี่เป็นมันแท้อะไรหมดครับนะ
มันได้ตัว
แต่คนยังบ่คือกันเนี่ย
ตัวกลางนี่สายเนื้อได้ครับด้วยนี่
ว้ายบ่คือแล้ว
ส่วนอีหลาตัวท้ายนี่เป็นสาว
เมื่อวานนี่
เจ้าว่าคือเด้
เป็นสาวแต่ว่าเพื่อนตีเป็น
ว่าได้แล่นไปเบิ่งเนาะปล่อยแล่นไปแล่น
เนื้อเนาะ ปลายหู
ฮู้ฮู้ทุกตัว
เพื่อนห้องเท่าไหร่บ่นะเลยได้ถามเหรอ
ที่กลางผมก็ อยากได้นะมองอยากได้อยากได้ที่พันละ
สอง
สองหมื่นสี่
อ๋ออีกกลางนี่สองสี่
อ่าสองสี่
หูได้ครับตัวหูได้ครับ
ตัวหูนี่ผมจะขายใช้กับแม่ลูกนะผมก็ห้องเออผมก็ลงมาสองหมื่นสี่แล้วล่ะ
โอ้แม่เขาตีน่ะยังไงน่ะ อ๋อสองสองตัวสองสี่เตี่ย
ครับ ตัวเดียวก็สองสี่
อีกลางตัวหลากลางนี่สองสี่
มักนี่ให้ชื่อๆเนี่ยแล่นไปเนี่ย
หนังไงกับหนังหูนี่เท่าไหร่ก็
เออเขาว่าเป็นแม่ลูกกันครับเปิดเปิดไว้สาวหาครับ
เท่าไหร่ครับ อ๋อสาวหามามาขอเบอร์ไว้นะครับ
ครับศูนย์แปดแปดสี่แปดสามหกศูนย์แปดแปด
เอาให้อันบานแล้วเขียนเด้อ
ครับผม
อ่ะคุณ โอ้ อันนี้งอหอยเขียนเลยครับนะ หนังไงเราเรายกคู่ด้วยครับสองตัว กับหนังหู แต่ว่าเพิ่นก็ตีเป็นง้อมันหมดแล้วครับนะ ตัวตัวกลางนี่บ่ท้องแล้วเนาะเป็นมันเลยนะตัวกลางเนาะ ตัวกลางนี่มันเลยครับนะ ไอ้หนุ่มรูปหล่อนี่เดินทางข้ามเขาไปยังหนองบัวแดงด้วยครับนะ แล้วก็สาวน้อยตัวนึงของเสี่ยนั้นเสี่ยนั้นไอ้หนุ่มว่ายังไงนะเสี่ยไอ้หนุ่มนะครับนะ
คู่เนี่ยครับ
อ๋อยกคู่เลยเนาะ
ครับ
เออเท่าไหร่ครับยกคู่อ่ะ
เก้าพันห้าครับ
ฮะ
เก้าพันห้า
สองตัวนั่นนะ
ครับ
อ๋อเพื่อพี่น้องเอาไปขุน แล้วก็ห้องตาม เกรดสินค้านั่นแหละครับนะ แต่ว่าบ่ได้มีตำหนิหรอกดอ มีตำหนิบ่
งัว
ครับ
งัวอัน ผมตัดหางมันออกครับมันสิได้อ้วนนะตัวผู้น่ะ
โอ้โหวางทันเตี่ย
มันกินน้ำแดงโลกจะหาง
เออกินลงได้หามาเด้อมาขอเบอร์ไว้ก่อนให้นั้นเพื่อพี่น้องไปเลี้ยงครับ
ตั้งแต่หมูมีหางยังอ้วนเลยวะเตี้ย
เก้าแปดหนึ่งสามเก้าแปดเจ็ดหกหนึ่งครับ
อ่ะพี่น้องโทรสอบถามแล้วเบิ่งได้ครับนะ
เพิ่นว่าตัดหางออกมันสิได้อ้วนครับ
เออ หน้ามันก็อันนั้นจะได้ครบดีด้านหน้าก็ได้นะหลานน้อยตัวนี้เป็นอีหลาน้อยได้ครับเนี่ยไปขุน เขาอยากอายจังได๋เฮ้อเพิ่นลี่อีหลาเนี่ยเฮ้อ อันนี้อีหลาน้อยได้ครับนะ บักหลานี่คือคือที่แม่นแม่เขาเหยียบแต่น้อยหรือว่าหมูในคอกเหยียบหางแล้วขาดครับนะ
เอาว่าขายกันจะได้ขายผมฟัง
อ๋อสองตัวที่เพิ่นมีการ ในห้างทั้งเพชรบูรณ์มาเอาไปเลยเลยครับนะสองตัวนะ
แมน
สองตัวนี้เพิ่นได้กันเท่าไหร่ครับนะห้อย ฮะ
ผมว่า
สองตัวเท่าไหร่
สิบเจ็ดห้าร้อย
โอ้สิบเจ็ดห้าร้อย
มันซื้อสายเนื้อตัวผู้ของกู
เอออ๋อนี่แต่เพิ่นที่ห้องหลายกว่านี้หรอกครับแต่ว่า เพิ่นต่อรองกันแล้วเพิ่นได้สิบเจ็ดห้าร้อย เฉพาะบักลานี่ก็บ่ธรรมดาเด้เนาะลายเสือเนี่ย <laughs> เนื้อหนังนะ
ตัวนี้ก็หมื่นกว่าแล้วนะ
เออ ธรรมดาแล้วเนาะคนมาไก่เพิ่นก็ต้อง พอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับ อันนี้เป็นสายขุนสายเนื้อสายขุนครับ หนุ่มน้อย เพิ่นเปิดวันอังคารกับวันศุกร์ด้วยครับเพื่อพี่น้องอยากมาเช็คเบิ่งราคากันมาได้
มันมันสิบเจ็ด มันสิบเจ็ดหรือยี่สิบเจ็ดแล้วต้องถามเพิ่นเนี่ย
ตลาดบ้านนาฝาย